วันที่ผมเริ่มต้น ผมไม่รู้ว่ามันจะมาได้ไกลแค่ไหน มีเรื่องราวมากมายผ่านเข้ามาให้ผมได้สัมผัส จนมาถึงจุดหนึ่งที่ผมเป็นตัวของตนเอง และได้แสดงอะไรออกมามากมาย จนไม่รู้เลยว่าจะมีใครชอบหรือไม่ ผู้ชายสามคนนี้คือคำตอบสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด เขาได้รับการสนับสนุนจากพ่อและแม่ให้เดินทางมาพบกับเจื้อน เจื้อนครส ผมประทับใจมาก ประทับใจเหลือเกิน ประทับใจจนไม่รู้จะพูดอะไร มีหมาสองตัวอยู่ข้างรถ และนี่ก็คือเรื่องราวของครสอีกครั้งหนึ่ง ที่เด็กสามคน รวมตัวกัน three in one มาพบครส ขอได้รับความขอบคุณจากครส สวัสดีครับ